สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ยุ่งแล้ว นคร มาฉิมปลุกคนไทยลุกขึ้นสู้เหมือนคนพม่า ขับไล่รัฐบาลเผด็จการซ่อนรูป นายนคร มาฉิม สมาชิกพรรคเพื่อไทย โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่า ทหารไทยและทหารพม่า คืออุปสรรคขัดขวางการพัฒนาประเทศและประชาธิปไตย ขอชื่นชมและเป็นกำลังใจให้ประชาชนชาวพม่าที่เลือกพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยอย่างถล่มทลาย และปฏิเสธอำนาจเผด็จการทหาร วันนี้ทหารพม่าทำการรัฐประหารปล้นอำนาจชาวพม่า ประชาชนชาวพม่าทั้งในประเทศและต่างประเทศต่างลุกขึ้นมาสู้และต่อต้านรัฐประหารของทหารพม่า แต่น่าเสียดายที่คนไทยส่วนหนึ่งกลับชื่นชมยินดีกับการที่ทหารไทยสมคบคิดกับนายทุน ขุนศึก ศักดินาอำมาตย์ข้าราชการระดับสูงจำนวนหนึ่ง และพรรคการเมืองฝ่ายเผด็จการที่ร่วมกันทำรัฐประหารปล้นประเทศ ปล้นอำนาจของประชาชนไป ทุกคนทราบดีว่าเผด็จการทหารพม่าปกครองประเทศมาหลายสิบปี ทำให้ประเทศพม่าถูกคว่ำบาตรจากนานาชาติ ก่อให้เกิดความทุกข์ยากแร้นแค้นของประชาชนชาวพม่าจนต้องหนีตายมาทำงานในไทยหลายล้านคน เมื่อนางอองซานซูจี หรือพรรค เอ็น แอล ดี ชนะการเลือกตั้ง ทั่วโลกกำลังมุ่งสู่พม่า เพื่อการค้าการลงทุน สร้างความเจริญก้าวหน้า ความอยู่ดีกินดี ให้ประชาชนชาวพม่า ทหารพม่าก็ยึดอำนาจ อันจะส่งผลให้ชาวพม่าตกอยู่ในภาวะทุกข์ยากลำบากอย่างยาวนานอีกครั้ง ทหารไทยก็ไม่ต่างกัน ได้ร่วมสมคบคิดกันทำลายประชาธิปไตย ทำลายโอกาสการพัฒนาประเทศ มาตลอดเวลาเกือบ หนึ่งร้อย ปี และสืบทอดอำนาจเผด็จการทรราชอย่างเข้มข้น วางแผนอยู่ยาว กดขี่ ข่มเหง ริดรอนสิทธิเสรีภาพ ทำลายโอกาสของชาติบ้านเมืองในทุกมิติ ทางด้านเศรษฐกิจ สังคม และการเมืองอย่างย่อยยับคนไทยที่รัก จงตื่นเถิด จงลุกขึ้นสู้เถิด จงผนึกกำลังกันทุกภาคส่วน ขับไล่รัฐบาลเผด็จการซ่อนรูปนี้ แล้วนำเอาสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาค ภราดรภาพ และประชาธิปไตยกลับคืนมา เพื่อทุกคน เพื่อลูกหลานของเราเถิด อย่าหลับไหล ลุ่มหลง ในระบอบเผด็จการทหารฟาสซิสต์อีกต่อไปเลย ถ้าไม่ลุกขึ้นสู้ ก็จะอยู่อย่างทาส เผด็จการจงพินาศ ประชาธิปไตยจงเจริญ นคร มาฉิม อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก อดีตประธานคณะกรรมการพัฒนาการเมือง สภาผู้แทนราษฎร หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ